จากเรื่องของธุรกิจการบินนะครับมาดูเรื่องที่ใกล้ตัวเกี่ยวกับเกษตรกรกันบ้าง มีเรื่องน่าสนใจนะครับเมื่อพบว่าปัจจุบันลูกค้าของธกสมีอายุเฉลี่ยราว หกสิบ ปี ซึ่งก็สะท้อนให้เห็นว่าอาชีพเกษตรกรกำลังเป็นขาลง และไม่มีทายาทสืบทอดทำอย่างไรให้คนรุ่นใหม่หันมาสนใจในอาชีพของบรรพบุรุษเหล่านี้ต้องไปติดตามจากรายงานครับ
วิยะดา นิลผายหรืออ้อมวัย ยี่สิบเก้า ปี จบปริญญาโทวิศวะคอมพิวเตอร์ครับ เธอเป็นหนึ่งใน ห้าสิบ คนที่ได้เข้าร่วมอบรม หลักสูตรทายาทเกษตรกรมืออาชีพ จัดโดยสถาบันเพื่อพัฒนาการเกษตรและชนบท มูลนิธิอาจารย์จำเนียร สาระนาค และธกส เพื่อให้ทายาทเกษตรกรหันมาสนใจสืบทอดอาชีพของบรรพบุรุษ ซึ่งหัวใจสำคัญอยู่ที่การสร้างแรงบันดาลใจให้ลูกหลานเกษตรกรรู้สึกว่า อาชีพนี้มีกิน มีเกียรติ มีเงิน และมีความสุข
ไม่จริงค่ะที่เขาบอกว่าเกษตรกรความยุความรู้น้อยยากจน คือ ที่เขาทำทำตามกันมานี่คือบรรพบุรุษ ทำตามมาก็ไม่กล้าเปลี่ยนไงคะที่จริงอ่ะองค์องค์ความรู้ของเขาอ่ะมีเยอะ แต่แต่ที่จะไม่กล้าที่จะเปลี่ยนเฉยๆอันนี้เราก็มาช่วยในการที่ให้ข้อมูลเพิ่มขึ้นเขาก็มีความรู้ที่เพิ่มขึ้น
ผู้เข้าอบรมล้วนเป็นหนุ่มสาวคนรุ่นใหม่ครับ ราว สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เรียนจบไม่ต่ำกว่าปริญญาตรี จึงมีโอกาสใช้ความรู้ความสามารถมาพัฒนาอาชีพเกษตรกรรม
แล้วบอกว่าห้าสิบคนเนี้ย เรียนจบส่วนใหญ่ปริญญาตรีปริญญาโทนะครับจะมีปวสปวชบ้างเล็กน้อย บอกเรียนมาเยอะแล้วนะ ควรจะขีดเส้นชะตาชีวิตตัวเองได้นะ แทนที่เราจะไปวางเส้นทางให้เขา ทำไมเราไม่ปล่อยให้เขาคิดเอง นะครับ ว่าเขาควรจะดำเนินการอย่างไรถ้าหากว่า ต้องการความช่วยเหลือเราควรสนับสนุนเขาในเรื่องอะไร
การทำเกษตรอินทรีย์ที่ส่งผลดีทั้งต่อสุขภาพของเกษตรกรเอง ผู้บริโภคและสิ่งแวดล้อม เป็นหนึ่งในแนวทางที่ผู้เข้าอบรมยึดมั่นปฏิบัติ บางคนพลิกผันตัวเองจากคนขายเคมีภัณฑ์เกษตร หันเข้าหาเกษตรอินทรีย์เต็มรูปแบบ
นะครับ แล้วเราก็สังเกตว่า แวดล้อมเราเนี่ย มันแย่แล้วนะครับ ในเรื่องมิติของสังคมนะครับ เราจะเห็นว่า จะมีลูกเด็กเล็กแดง มีพ่อใหญ่พ่อแก่แม่เฒ่าที่อยู่ในชุมชนที่ถูกทอดทิ้ง นะครับ เป็นบริบทที่เราเห็นแล้วมัน มันสะท้อน สะท้อนในความรู้สึกเราว่า เอ๊ะ สิ่งนี้เนี่ยมันมันจะเป็นเป็นผลกระทบต่อไปต่อลูกของเรา พอดีผมกำลังจะมีลูก
แม้ในจำนวนผู้ร่วมโครงการ ห้าสิบ คนจะมีบางส่วนที่ขาดหายไปก่อนจบหลักสูตร แต่ สามสิบแปด คนที่กำลังจะผ่านการอบรม ก็น่าจะเป็นต้นแบบให้โครงการนี้ขยายผล พัฒนาการเกษตรของไทยให้เติบโตอย่างยั่งยืนได้อย่างแน่นอน